เรื่องย่อ บาปบรรพกาล เสียงร่ำไห้ยังคงขับขาน ดวงวิญญาณยังคงวนวนเวียน เพื่อสะสางความแค้นด้วยความตาย โศกนาฏกรรมแห่งรักเรื่องนี้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่เรือนไม้หอม เรือนหลังงามที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเรือนหอของคู่รัก คุณชายภานุทัต พรหมบดินทร์กับแม้นมาศ เกษมบริรักษ์ ทั้งคู่รักใคร่ชอบพอกัน โดยไม่สนใจคำคัดค้านของผู้ใหญ่ ที่ต้องการจะให้คุณชายภานุทัตแต่งงานกับคุณหญิงแขไข ผู้เป็นคู่มั่นคู่หมาย แต่แล้วกลับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในวันแต่งงาน เมื่อร่างของแม้นมาศลอยละลิ่วลงมาจากหน้าต่างชั้นบนของเรือนไม้หอมที่เป็นห้องหอและตกลงไปในสระบัวจนน้ำในสระกลายเป็นสีแดงฉาน มีเพียงจดหมายล่อนอยู่บนเตียงนอนเขียนคำว่าลาก่อนทิ้งเอาไว้ โดยไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม้นมาศกันแน่ เมื่องานแต่งถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นงานศพ คุณชายภานุทัตก็เอาแต่โศกเศร้าเสียใจ กินเหล้าเมามายไร้ซึ่งสติ ไม่ยอมทำอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็หายสาบสูญไปอย่างลึกลับ และไม่มีใครพบเห็นคุณชายอีกเลย ล่ำลือไปในทิศทางเดียวกันว่า คุณชายได้ฆ่าตัวตายตามหญิงสาวคนรักไป เพราะทนความเสียใจไม่ไหว อีกทั้งพวกคนรับใช้ต่างได้ยินเสียงร่ำไห้ของหญิงสาว สลับกับเสียงร้องเรียกของคุณชายภานุทัตดังมาจากเรือนไม้หอมที่ถูกปิดตาย เรื่องราวถูกเล่าขานถึงอาถรรพ์และแรงแค้นของทั้งคู่ที่ไม่สมหวังในความรัก จนไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้เรือนไม้หอมหากไม่มีความจำเป็นใดๆ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รสสุคนเกษมบริรักษ์ ซึ่งเป็นหลานแท้ๆของปู่แม้นเมือง พี่ชายแม้นมาศ ต้องการสืบเรื่องปริศนาการตายของแม้นมาศหรือย่าเล็ก และการหายตัวไปของย่าวาดในคืนแต่งงาน เธอจึงตัดสินใจสมัครเป็นเลขาของรามนรินทร์ ลูกชายเพียงคนเดียวของคุณหญิงภานุดา ภาวิดา น้องสาวของคุณชายภานุทัต แต่เกิดเหตุทำให้ต้องผิดหวังไป แม้นศรี น้องสาวแม้นเมือง พี่สาวแม้นมาศ ย่าของรสสุคนจึงรู้ จึงฝากหลานสาวกับคุณชายภานุกร น้องชายคนสุดท้องของภานุทัต ซึ่งกำลังมองหาคนมาช่วยจัดงานระลึกร้อยปีตระกูลพรหมบดินทร์ รสสุคนตอบรับงานทันที ครอบครัวของแม้นศรีได้ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านที่กรุงเทพเมื่อสามสิบปีก่อน คืนเดียวกับที่แม้นมาศตาย และในเหตุการณ์นั้น แม้นเมืองปู่ของรสสุคนก็ตายในกองเพลิง เพราะแม้นศรีช่วยมิ่งเมืองพ่อของรสสุคนออกมาได้เพียงคนเดียว ดังนั้นเมื่อจะต้องทำงานในกรุงเทพมหานคร รสสุคนจึงต้องย้ายเข้ามาอาศัยอยู่บ้านพรหมบดินทร์ คุณหญิงภาวิดารีบคัดค้าน เพราะไม่ชอบคนจากตระกูลเกษมบริรักษ์เป็นทุนเดิมอยู่ก่อนหน้า แต่ก็ไม่อาจขัดน้องชายได้ จึงวางแผนให้รสสุคนไปอยู่เรือนไม้หอม เพื่อที่จะได้โดนผีย่าตัวเองหลอกจนไม่สามารถอยู่ได้ รามนรินทร์นั้นแอบปิ๊งรสสุคนตั้งแต่แรกพบหน้า เขาจึงแสดงความเป็นห่วงรสสุคน เฟื่องซึ่งเป็นแม่นมของรามนรินทร์เลยเสนอให้หลานสาวชื่อน้อย ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของภานุกร มาอยู่เป็นเพื่อนรสสุคน ในคืนนั้นเองรสสุคนก็ได้ยินเสียงของหญิงสาวร้องไห้ระคำครวญดังแว่วมา ถึงแม้จะหวาดกลัวจับใจ แต่ด้วยความสงสัยจึงได้รวบรวมความกล้า จนไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนร้องไห้อยู่หน้าเรือนไม้หอม รสสุคนตกใจคิดว่าเป็นผีเป็นลมไป รู้สึกตัวขึ้นมาก็เจอหญิงสาวคนหนึ่งนั่งเฝ้าอยู่ รสสุคนก็เข้าใจว่าเป็นหนะเป็นน้อยหลานของเฟื่อง แต่ปรากฏว่าน้อยที่เธอเข้าใจนั้นแท้จริงแล้วคือผีย่าเล็ก เพราะน้อยตัวจริงก็ไม่เคยกล้ามาเหยียบที่เรือนไม้หอมเลยแม้แต่สักครั้งเดียว อีกทั้งก่อนหน้านี้รสสุคนไม่รู้จักหน้าตาย่าเล็กเพราะภาพถ่ายทั้งหลายสูญหายไปหมดเมื่อครั้งไฟไหม้บ้าน และภาพถ่ายใบสุดท้ายถูกเก็บอยู่ในห้องทำงานของคุณชายภานุกร เมื่อหญิงสาวไปขอดูด้วยความอยากรู้จึงได้พบความจริงว่าเธออยู่กับผีมาตลอดสองคืน ถึงแม้รสสุคนจะหวาดกลัวเมื่อได้รู้ความจริง แต่จากที่ได้อยู่ร่วมกับคุณย่าของเธอมาตั้งแต่ต้น ทำให้หญิงสาวมั่นใจว่าผีย่าเล็กไม่ได้คิดร้ายกับเธอ และได้รู้ว่าแม้นมาศแท้จริงแล้วถูกฆาตกรรมในคืนแต่งงาน เพียงแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ลงมือ เพราะถูกวางยาสลบ และถูกจับกดน้ำจนขาดใจตาย จากนั้นก็ถูกโยนลงมาจากห้องนอน ทิ้งลงมาในสระบัว แม้นมาศได้ขอร้องให้รสสุคนช่วยตามหาแหวนแต่งงานชิ้นสำคัญที่หายไป เพราะเชื่อว่าแหวนไพลินที่ได้รับจากหลานจากท่านชายภานุทัตเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทำให้เธอไม่สามารถไปผุดไปเกิดเพราะได้ทำงานใกล้ชิดกัน รสสุคนกับรามนรินทร์จึงความมีความรู้สึกดีๆต่อกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จวงกับปริก สองยายหลานที่ทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาในบ้านพรหมบดินทร์จึงคอยส่งข้าวให้ให้แขไข รู้ความเป็นมาของบ้านอยู่เสมอจนทำให้คุณ อุณนิสาลูกสาวของแขไขที่แอบหลงรักรามนรินทร์อยู่เกิดความริษยา คอยหาเรื่องรสสุคนอยู่บ่อยๆ แขไขอยากให้อุณนิสาได้แต่งงานกับรามนรินทร์เพื่อพยุงฐานะทางบ้านที่กำลังจะล่มละลาย ที่กำลังจะล้มละลาย นอกจากนั้นแขไขยังส่งอธิวัฒน์หลานชายที่ไม่เอาไหน กับจีรนันท์เพื่อนสนิทของ อุณนิสามาช่วยอุณนิสาทำงานอีกแรง อธิวัฒน์เห็นรสสุคนก็อยากได้เป็นเมียสร้างความไม่พอใจแก่จีรนันท์ที่แอบเป็นเมียลับๆอย่างมาก อุณนิสากับจีรนันท์จึงจัดหนักหาทางไล่รสสุคนไปให้พ้นบ้านพรหมบดินทร์ แต่รสสุคนก็ได้รับการช่วยเหลือจากผีแมนมาศอยู่บ่อยครั้ง ความสำคัญของรามนรินทร์กับรสสุคนสร้างความไม่สบายใจแก่ภาวิดาอย่างมาก ทวน คนขับรถ ที่เป็นผัวน้อยลับๆของภาวิดาจึงต้องขึ้นมาคอยปลอบให้ภาวิดาคลายเครียดถึงห้องบ่อยๆ ด้านอุณนิสาก็สั่งให้จวงกับปริกหาคนมาดักทำร้ายรสสุคน แต่รามนรินทร์ก็มาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันทว่าชายหนุ่มกลับเสียทีถูกทำร้ายจนสลบไป แต่ก่อนที่พวกมันจะได้ลงมือทำร้ายรสสุคน ตาดำ ชายแก่ที่อยู่ท้ายสวนไม่ไกลจากบ้านพรหมบดินทร์ก็ปรากฏตัวออกมา สร้างความตื่นตระหนกให้กับพวกคนร้ายจนวิ่งหนีกระเจิงกันไปหมด เพราะล่ำลือกันว่าบริเวณท้ายสวนนี้มีผีเจ้าที่สุดเฮี้ยนสิงสถิตอยู่ หลังจากที่รสสุคนถูกทำร้ายคุณหญิงภาวิดาก็โทษว่ารสสุคนเป็นต้นเหตุให้ลูกชายของตัวเองได้รับบาดเจ็บ และใช้เป็นข้ออ้างไล่รสสุคนออกจากบ้าน แต่รามนรินทร์และคุณชายภานุกรได้ห้ามเอาไว้ งานรำลึกร้อยปีตระกูลพรหมบดินทร์จัดอย่างยิ่งใหญ่โดยมีรสสุคนเป็นแม่งานแต่กลับถูกภาวิดาสั่งห้ามไม่ให้เสนอหน้าในงาน เพราะตั้งใจจะประกาศการหมั้นของรามนรินทร์กับอุณนิสา แม้นมาศรู้จึงยุให้รสสุคนใส่ชุดเธอพร้อมกับเครื่องเพชรประจำตระกูลพรหมดินทร์ ไปเดินอวด เมื่อภาวิดาเห็นเครื่องเพชรก็แทบกรี๊ดด่ารสสุคนหาว่าขโมยมาใส่ รสสุคนตอบกลับว่านี่เป็นของมั่นหมายของย่าเล็ก เธอก็มีสิทธิ์ใช้ ที่สำคัญย่าเล็กอนุญาตแล้ว ภาวิดาแทบลมจับด้วยความแค้นใจ จึงทำให้งานประกาศมั่นเป็นอันล่มไป สร้างความไม่พอใจแก่อุณนิสาและแขไขเป็นอย่างมาก ปริกต้องการเงินไปจ่ายให้กับคนที่จ้างมาทำร้ายรสสุคน จึงได้มาขอเอาจากอุณนิสา แต่อุณนิสาปฏิเสธ เลยถูกปริกข่มขู่ว่าจะแฉความจริงทั้งหมดให้คนอื่นได้รู้ถึงความเลวร้าย แล้วกล่าวว่าภัยจะมาถึงตัวอุณนิสา จึงสั่งให้จวงฆ่าปริก เพราะบุญคุณของแขไข จวงจึงตัดใจฆ่าหลานสาวตัวเอง แล้วลากศพปริกไปทิ้งลงในสระบัว รสสุคนคอยไปตามไปเยี่ยมตาดำอยู่บ่อยๆ จนสนิทกัน และคืนนั้นเองรสสุคนก็ฝันประหลาด ฝันว่าย่าวาดมาหาแล้วพารสสุคนไปที่บ้านตาดำพร้อมกับร้องขอให้รสสุคนช่วยให้เธอไปผุดไปเกิด พอตื่นขึ้นมารสสุคนก็ไปขอให้รามนรินทร์ช่วยขุดดินจุดที่ย่าวาดมาบอก จึงได้พบศพของวาดที่ถูกฝังอยู่ที่นี่นานนับสามสิบปี หลักฐานก็คือสร้อยจี้ล็อกเก็ตบนตัวศพนั่นเอง แม้นมาเสียใจมากที่พี่สะใภ้ต้องมาตายในคืนที่ตัวเองถูกฆ่า เธอโกรธแค้นอย่างมาก ต้องการฆ่าพรหมบดินทร์ให้ตายตกตามกัน รสสุคนจึงห้ามไว้เพราะยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่า และจะฆ่าคนส่งเดชอย่างที่ผ่านมาไม่ได้ ในที่สุดรสสุคนก็สืบพบว่าคนที่ฆ่าย่าวาดก็คือทวนนั่นเอง ทวนรับคำสั่งใครบางคนปิดปากวาดที่มาเห็นการฆาตกรรมแม้นมาศ แถมยังตามไปเผาบ้านเกษมบดินทร์ที่กรุงเทพมหานครจนมอด ด้วยความแค้นแม้นมาศจึงปิดบัญชีด้วยการจับทวนลงไปนอนในหลุมแล้วจุดไฟเผาให้สาสมกับที่ฆ่าพี่ชายและพี่สะใภ้ของเธอ โรงแรมแกนบดินทร์มีโปรเจกต์จะสร้างรีสอร์ทที่จังหวัดเพชรบุรี รสสุคนจึงอาสาพาไปดูที่แถวๆนั้น รามนรินทร์สนใจที่ดินของแม้นศรีที่ติดกับที่ดินของคุณชายอัศวิน สามีของแขไขมาก แต่ติดว่าที่ดินของแม้นแม้นศรีนั้นถูกแขไขอ้างสิทธิ์ถือครองอยู่ แขไขบอกว่ามิ่งเมืองพ่อของรสสุคนเอาที่ดินมาขายก่อนที่พ่อกับแม่ของรสสุคนจะประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตาย อธิวัฒน์รู้ว่ารามนรินทร์อยากได้ที่นั่นมากเพราะต้องการจะซื้อที่ดินคืนให้แก่ครอบครัวของรสสุคน ด้วยความโลภเลยคิดจะเอาที่ดินมาขายหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองในที่สุดก็สืบค้นความจริงว่าพ่อกับแม่ของรสสุคนไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุแต่ความจริงมีคนทำให้เกิดขึ้น รสสุคนจะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจแต่ถูกอธิวัฒน์กับจิรนันท์จับตัวไว้ จะฆ่าปิดปาก รามนรินทร์มาช่วยไว้ให้ได้ทัน ระหว่างที่ผีแมนมาศปรากฏตัวหลอกด้วยความกลัวตายอธิวัฒน์เลยหนีเอาตัวรอดคนเดียว จิรนันท์จึงถูกแมนมาศฆ่าตายด้วยเหตุอุบัติเหตุรถคว่ำอย่างที่พ่อแม่ของรสสุคนตาย อธิวัฒน์แค้นใจมากย้อนกลับมาหมายจะฆ่ารามนรินทร์แต่สุดท้ายก็ถูกแมนมาศฆ่าตายเช่นกัน ไม่นานหลังจากนั้น ภานุกรก็ได้พบหลักฐานว่าแท้จริงแล้วใครเป็นผู้ลงมือฆ่าปริก จึงได้เรียกอุณนิสาเข้ามาพูดคุยและบอกว่าเพื่อแลกกับการไม่เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดอุณนิสาจะต้องไม่มาเหยียบบ้านพรหมบดินทร์อีก และให้เลิกคิดถึงเรื่องแต่งงานกับรามนรินทร์ไปเสีย แต่ด้วยความโกรธอุณนิสาจึงได้ทำร้ายคุณชายภานุกรจนเสียชีวิต จวงมาเห็นเข้าก็ช่วยใส่ความว่ารสสุคนเป็นคนลงมือทำเพื่อจะกำจัดเสี้ยนหนามของหัวใจให้พ้นไปเมื่อสิ้นบุญของภานุกรแล้วรสสุคนก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ในบ้านพรหมบดินทร์อีกต่อไป อีกทั้งคุณหญิงภาวิดายังให้ตำรวจมาจับตัวหญิงสาวไปสอบสวน แต่ยังไม่ทันที่ตำรวจจะได้จับกุมตัวรสสุคน ตาดำก็เข้ามาช่วยเป็นพยานว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นหญิงสาวกำลังพูดคุยกับตนที่ท้ายสวนจึงไม่มีทางที่เธอจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าภานุกรไปได้ การปรากฏตัวของตาดำสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน เมื่อแท้จริงแล้วตาดำไม่ใช่ผีแต่กลับกลายเป็นคุณชายภานุทัศน์ที่หายสาบสูญไปเมื่อสามสิบปีก่อน เมื่อครั้งที่ภานุทัศน์หายตัวไปเพราะเบื่อหน่ายกับวิถีชีวิตและไม่อยากรับรู้เรื่องราวความเป็นไปอีกทั้งคุณหญิงภาวิดาผู้เป็นน้องสาวกับทางบ้านก็พยายามจะให้ตนกลับมาแต่งงานกับคุณหญิงแขไข ภานุทัศน์จึงหนีไปอยู่ที่บ้านท้ายสวน ห่างไกลจากสายตาผู้คน อีกทั้งยังแต่งตัวมอซอผมเผ้ากระเซาะกระเซิงคล้ายคนจรจัด ทำตัวผลุบผลุบโผล่โผล่ชาวบ้านจึงเข้าใจว่าตาดำเป็นผี เนื่องจากหายไปใช้ชีวิตสันโดษไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครจับปลาเก็บผักกินบางคืนก็แอบเข้ามาที่เรือนไม้หอม ลองเรียกหาแมนมาศจนคนในเรือนเข้าใจว่าเป็นผีคุณชายภานุทัศน์ ก่อนที่ภานุทัศน์จะหายตัวไปเขาได้มาสั่งลาน้องชายและฝากขังเรื่องในบ้าน และฝากฝังเรื่องในบ้าน และเรือนไม้หอมไว้จนกว่าตนเองจะทำใจได้และกลับมา เท่ากับว่าการหลบไปใช้ชีวิตในสวนนั้นคุณชายภานุกรรู้มาโดยตลอด ภานุทัศน์ที่มาปลดปรากฏตัวขึ้นเป็นพยานให้กับรสสุคน ได้สั่งให้เลิกขัดขวางเรื่องความรักของหลานชายเพราะรู้ว่ารามนรินทร์นั้นรักใคร่ชอบพอกับรสสุคน อีกทั้งรามนรินทร์ยังได้พาตัวสร้อยแม่ครัวในบ้านที่เห็นเหตุการณ์และสามารถชี้ตัวฆาตกรที่แท้จริงได้มาเปิดเผยความจริงต่อหน้าคนทั้งหมด ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวอุณนิสา แต่จวงกลับบอกว่าตัวเองเป็นคนทำทั้งหมด อุณนิสาแค่ตกกระไดพลอยโจรไปด้วยเฉยๆ การเปิดตัวของจวงทำให้แม้นมาศจำได้ว่าจวงเอาน้ำมะตูมมาให้ตนดื่มก่อนที่จะหมดสติไป จึงฆ่าจวงทิ้งในห้องขัง แขไขจึงแก้เกมว่าจวงกลับ กลัวความผิด ฆ่าตัวตายทำให้อุณนิสาหลุดคดีฆ่าคุณชายกร เรื่องราวผ่านไปได้อย่างไม่มีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นอีกจนกระทั่งถึงวันที่รามนรินทร์กับรสสุคนแต่งงาน ขณะที่รสสุคนแต่งงานอยู่ตามลำพังเหตุการณ์ที่เหมือนกับในอดีตก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง เมื่ออุณนิสาเข้ามาทำร้ายหมายจะเอาชีวิตรสสุคนพร้อมกับบอกว่าเธอจะฆ่ารสสุคนให้เหมือนกับตอนที่แขไขฆ่าแมนมาศ ความจริงถูกเปิดเผยจากปากอุณนิสาว่าคนที่ฆ่าแมนมาศนั้นแท้จริงแล้วคือแขไข และได้ขโมยแหวนไพลินที่สวมติดนิ้วของแมนมาศไปแต่ครั้งนี้มันไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อนเมื่อแมนมาศโผล่ออกมาพร้อมกับผีอีปริก และมอบคนร้ายรายนี้ให้ผีอีปริกได้จัดการล้างแค้น ส่วนตัวของแมนมาศก็มุ่งไปหาแขไขที่อยู่ในงานเลี้ยง เมื่อผีอีปริกได้ล้างแค้นจนสาสมก็หันมาหารสสุคนที่ยังติดอยู่ตรงที่เดิม วิญญาณของภานุกรก็มาช่วยได้ และบอกให้ผีปริก จากไปอย่างสงบแล้วขอให้รสสุคนไปช่วยวิญญาณของแม้นมาศไม่ให้ทำผิดไปมากกว่านี้ แม้นมาศที่เต็มไปด้วยความแค้น ทำร้ายแขไขจนสาหัส ไม่ว่าแขรสสุคนจะพยายามพูดห้ามสักเท่าไรแม้นมาศก็ไม่ยอมฟังจนในที่สุดคุณชายภานุทัศน์ก็ได้พูดเพื่อหยุดเธอเอาไว้ ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะทำให้กายของเราพรากจากกันแต่สิ่งที่เขาไม่มีวันพรากไปได้ก็คือความรักที่ฉันมีให้ต่อแม่เล็กเสมอไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนเชื่อฉันเถอะนะแม่เล็กปล่อยเขาไปเถอะ วันหนึ่งบาปกรรมของเขาจะติดตามไปทวงเขาเองอย่าไปอยู่ร่วมบ่วงกรรมบ่วงเดียวกับเขาอีกต่อไปเลยนะ คำพูดของชายที่รักทำให้แม้นมาศยอมปล่อยวางซึ่งความแค้น กันนั้นแขไขถึงแม้จะรอดตายแต่ก็ต้องลงเอยกลายเป็นสติฟั่นเฟือน ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกต่อไป หลังจากนั้นในวันที่คุณชายภานุทัศน์ได้มาเยือนเรือนไม้หอม ราวกับว่าโชคไม่เข้าข้างนัก เพราะถึงทั้งคู่จะได้พบกัน แต่ทั้งแมนมาศกับภานุทัศน์ กลับไม่สามารถสัมผัสกันได้ จนกระทั่งคุณชายภานุทัศน์หลั่งน้ำตาที่ไหลออกจากความรัก ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้น จนทั้งสองสามารถสัมผัสกันได้อีกครั้ง และระบายความ และระบายความอัดอั้นตันใจที่ค้างคากันมานานแสนนาน จนในที่สุดแล้ว แม้นมาศก็จากไปสู่สุคติโดยไม่มีอะไรค้างคาอีกต่อไป ภาวิดาเสียใจที่เชื่อคนผิดอย่างแขไขมาโดยตลอด จนเกิดบาปแบบต่อเนื่อง จึงยอมให้รสสุคนแต่งงานกับรามนรินทร์ ถัดจากนั้นเวลาผ่านไปอีกห้าเดือน รสสุคนก็ออกมายืนหน้าเรือนไม้หอมที่ถูกตกแต่งมาอย่างสวยงาม หากแต่ยังคงอนุรักษ์โครงสร้างแบบเดิมเอาไว้ โดยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับหวนคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา รามนรินทร์เดินมาโอบกอดหญิงสาวจากด้านหลัง และบอกว่าเขาอยากจะอยู่กับรสสุคนแบบนี้ตลอดไป ทั้งคู่กอดกันด้วยความรัก และโดนเจิงมือเข้าไปในบ้าน พร้อมกับสมาชิกใหม่ที่อยู่ในท้องของเธอ ซึ่งเป็นลูกที่เกิดจากความรักของคนทั้งคู่ และด้วยความรักของรสสุคนและรามนรินทร์ทำให้เรือนไม้หอมแห่งนี้ไม่ใช่เรือนหอร้างรักต้องอาถรรพ์อีกต่อไป ติดตามชมความหลอนของละครบาปบรรพกาลได้